จ้า สำบายดีสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ก็ย่าก็สิมาปล่อยคลิปเลขนอยคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้วันที่ วันที่ห้าเนาะ ตรงกับวันอาทิตย์ ก็สิได้มาถ่ายทำให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนที่ติดตามช่องของย่านาคีบารมีนำโชคเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้โชคโชคมั่นหมานเด้อจ้า เมื่อคืนก็ฝันดีอยู่ ก็อยากให้มันเข้า พอให้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีนำกัน ก็มีคนบริจาคมาก็คือ ทางลูกป้าใสอยู่ที่สปก.ลาวก็โอนปัจจัยมาร่วมสร้างโบสถ์นำกันก็คือ สามพัน ก็สามสิบกอง และลูกน้ำฝน สิบห้ากอง แล้วก็ลูกเทพอยู่ทางห้วยทับทันนั่นก็สิบกอง แล้วก็คุณแม่สมบูรณ์เจ้าของบริษัทรถไถก็สิบกอง แล้วก็ลูกอยู่ทางอ่า อยู่ทางกันทรมเจ็ดกองค่ะ อันนี้ก็คือจำนวนที่ได้ได้ได้รับมา แต่ย่าก็บ่ทันได้รวบรวมที่ว่าหลายๆคนที่สิได้ร่วมสร้างก็ยังหลายคนอยู่ แต่มันบ่ทันได้ฮอดมื้อเนาะค่ะ มื้อกำหนดเป้าหมายก็คือวันที่สิบเอ็ดก็มื้อโฮม วันที่สิบสองก็คือถวาย ก็ขอเชิญชวนสุผู้สุคนที่ได้รู้จักย่า มื้อข้างหน้าได้หะได้สร้างได้แปลงนำกันค่ะ ย่าก็สิมาชี้แนะแนวทางก็คือมื้อมื้อสิร่วมกันมื้อนั้นเด้อค่ะ ทางแอดมินย่าก็ให้ลูกแอดมินเป็นกระบอกเสียง ถ้าผู้ใดอยากสร้างโบสถ์นำกันก็อนุโมทนากองละเก้าสิบเก้าบาทแล้วแต่ ถ้าผู้ใดเฮ็ดนำก็ให้โอนเข้าบัญชีของแอดมินหรือของย่าก็ได้แล้วแต่ความศรัทธา มื้อนี้ย่าก็สิได้มาปล่อยเลขเลขน้อยอย่างเดียวเนาะจ้ะ เลขน้อยอย่างเดียวมื้อนี้ มื้ออื่นก็สิได้คัดพิเศษก็คือลาว หามันได้มื้ออื่น ตอนนี้ก็คือ อิฐบล็อกได้เอามา สิได้ก่อมื้ออื่น มื้ออื่นก็น่าจะได้ก่อ ส่ำได้ถวาย ส่ำได้กลับบ้านก็คือสิได้ก่อก่อน ก็สิให้พ่อพ่อแม่แม่ลูกหลาน ที่ร่วมศรัทธามาเนาะค่ะ ย่าดีใจก็ละภูมิใจที่บุญบารมีของเฮาได้มาสร้างร่วมกันเนาะค่ะ ก็ขอขอบพระคุณลูกหลานที่โอนมาก่อน เดี๋ยวย่าสิเฮ็ดเป็น อ่า เป็นคุเป็นกองให้เนาะค่ะ อันนี้ก็ลูกหลานก็มาจากทางบ้านได้มาซอยกันเนาะค่ะ แล้วก็มือภายภาคหน้าก็เฮาก็สิได้ร่วมกันไปเรื่อยๆจนกว่าวิหารแล้วเนาะค่ะ เอาเดี๋ยวย่าสิให้เบิ่งว่าเลขน้อยมื้อนี้ค่ะ ก็ขอให้เฮงให้ปัง ให้ร่ำให้รวย พอได้ร่วมสร้างนำกันจ้า เอาผู้ใดมากะจัดผู้ใดขัดกะผ่านจ้าตอนนี้ย่าบ่ได้สนับสนุนการพนันทุกประเภท แต่เป็นเพียงแนวทาง ให้ เอฟ ซี สุขูสุคนจ้าเอาย่าก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ ก็ถือว่า สวัสดีค่ะ